ยังไงก็ต้องมี7ยังไงก็ต้องมี8เอาไม่รู้สิได้ยินอย่างเงี้ยคลิปนี้มีเรื่องมาให้ปวดหัวครับท่านผู้ชม <laughs> อ่ะคุณป้าคุณแม่ทั้งหลายนะผู้สูงวัยดีกว่าเตรียมฟังให้ดีเตรียมแบบให้เงียบกริบแล้วฟังให้ดีเรื่องราวของเด็กๆที่อยู่ใน TikTok น้องเตเต้นำโชคมาให้หรือเปล่าฟังคลิปนี้ให้ดีนะคุณแม่คุณป้าย้ำนะฟังให้ดีๆ <laughs> เอาพร้อมหรือยังพร้อมที่จะรับฟังนะอ่ะไปฟังเสียงกันเลยครับ
หวยออกอะไรครับ เต้หวยออกอะไรครับ
เป็นไงล่ะเอา เดี๋ยว คุณแม่ทั้งหลายคุณป้าทั้งหลายนะ คุณพี่ไม่ต้องเพราะว่าคุณพี่น่าจะได้ยินชัดอยู่แล้วแต่คุณป้าหรือคุณแม่ทั้งหลายอาจจะได้ยินไม่ชัดแหละอาจจะได้ยินไม่ชัดนะผมเนี่ย ได้ยินตั้ง 4-5 ตัวนี่แหละ แต่ฟังอีกรอบดีไหมนะแม่เนาะฟังอีกรอบดีกว่าผมว่าฟังอีกรอบหนึ่งดีกว่าเพื่อความมั่นใจไปฟังอีกรอบครับ
หวยออกอะไรครับ เต้หวยออกอะไรครับ
สองรอบก็ผ่านไปรอบที่3จะเข้ามาอีกครั้งหนึ่งยังไงก็ต้องมี7ยังไงก็ต้องมี8เอาไม่รู้สิได้ยินอย่างเงี้ยจริงไหมเพื่อความชัดเจนเอาความสบายใจอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันเผื่อแม่แม่เนี่ยได้ยินไม่ชัดเจนไปฟังรอบที่3อีกรอบไปฟังกันครับ
หวยออกอะไรครับ เต้หวยออกอะไรครับ
เป็นไงล่ะรอบที่3อย่าบอกนะว่าแม่มันไม่ชัดเจนห้ามพูดเลย <laughs> เดี๋ยวผมสรุปให้หูผมได้ยินแบบนี้นะคุณแม่นะคุณป้าด้วยคุณพี่ทั้งหลายไม่รู้แหละ อย่าเพิ่งเชื่อผมนะ ผมได้ยินก็คือ4 5 7 8จริงไหม บางคนได้ยินนะใช่ใช่ใช่ ถ้าฟังดีๆอีกรอบหนึ่งเนี่ย ก็จะได้ยิน6 4 5 7 7ผมเชื่อว่าทั้ง2ตัว2ชุดนี้ที่ผมพูดเมื่อสักครู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็น4 5 7 8แล้วก็6 4 5 7 7ท่านผู้ชมต้องได้ยินเหมือนผมไม่ชุดใดก็ชุดหนึ่งจริงไหม โอ้ยรู้ เอาไม้คิดเอามาให้ปวดหัวอีกแล้วสนมนิววาไรตี้นี่เอาไม้คิดเอามาให้ปวดหัวอีกแล้วแม่ยิ่งปึกปึกอยู่พอได้ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับความปึกหรือไม่เกี่ยวอะไรเกี่ยวอยู่ที่ว่าเราจะได้ยินชัดเจนหรือไม่ อยู่ว่าเราจะมีโชคหรือไม่ท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะครับได้ยินน้องเตเต้พูดตัวเลขอะไรบ้างคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับหนูได้ยินฉันได้ยินผมได้ยินตัวนั้นตัวนี้หรืออาจจะไปตอบคอมเมนต์คนอื่นที่ได้ยินเหมือนกับเราก็ได้เอาเป็นว่างวดวันที่1 เมษายนนี้น้องเตเต้ส่งเข้าประกวดจะเข้าวินหรือไม่อย่างไร1 เมษายนรอลุ้นกันครับใครจะซื้อใครจะตามก็ได้ไม่เป็นไรนะครับหรือท่านใดซื้อไว้แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกได้นะครับเอาเป็นว่าขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้าขอให้รวยๆขอให้รวยเฮงๆปังๆถูกหวยรวยเบอร์สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับ